สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก่อนไปงานนะคะ ก่อนไปช่วยงานที่วังปู่นะคะ นี่ก็มาดูว่า <laughs> คุณลุงขนฟางมาให้หมดหรือยังนะคะ เดี๋ยวนี้ดูก่อน 300 นะคะ เดี๋ยว 300 ก้อนนะคะ นี่ก็อัดไว้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก้อนละ 15 บาทนะคะ ค่ะ เพราะว่านี่ก็ถ้าไม่ทำก้อนใหญ่ เพราะว่าที่ทำตามกำลังนี้นะคะ เวลายกมันจะได้ง่ายๆ เนาะ ค่ะ ค่ะ ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะคะ ต้องไม่ได้เช็คนะคะ เพราะว่าถ้าลุงบอกว่าครบนี่ก็จ่ายตังค์ไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆ เลย ค่ะ ให้คุณลุงมาขนให้เนาะ เดี๋ยวนี้ไปดูกล้วยก่อนนิดนึง โอ้ น่าจะเอามีดมาด้วยนะ กล้วยมัน โอ้ ตัวไหน ไม่ใช่ตัวนี้เนาะ โอ้ ตัวนั้น ตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปเอาไปให้ยาย ตัวนี้ โอ้ นี่ไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะ สอง สาม สอง <laughs> กล้วยมันขาดน้ำเนาะ มันสูงมากเลย ที่นิดเนาะ ต้น <laughs> อันนี้กล้วยตัวนี้จะเป็นกล้วยตานีนะคะ สำหรับทำบายศรีจะเหลืองมากเลย เพราะว่ามันขาดน้ำเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร น้ำประปามันค่อยมากเลย ไม่แรงนะคะ เนาะ ค่ะ นี่ก็มาแวะดูนะคะ มาแวะดูฟางนะคะ ไปสวนยางแล้วก็มาแวะดูฟางว่าเขาทำให้เราเสร็จหรือยังเนาะ แล้วก็จะไปดูลูกๆก่อนไปช่วยงานนะคะ ที่วังปู่นะคะ เพราะอันนี้ก็เยอะอยู่นะคะ มองเนาะ แต่ว่าคอกฟางนี่ก็เป็นเซเซนะ <laughs> ค่ะ เอียงเอียงเซเซ <laughs> เหมือนคน <laughs> ประมาณนี้ <laughs> ไปดูลูกๆ ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะไปถามคุณลุงก่อนว่าได้กี่ก้อนแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มานะคะ จอดไว้ที่วังปู่ ขี่ของลูกชายมา ค่ะ แล้วก็จะไปดูลูกๆ นะคะ จะไปดูลูกๆ ก่อน แล้วค่อยไปวังปู่นะคะ ค่ะ ถึงแล้ว โอ้ย ลูกๆ แม่เป็นยังไงบ้าง ค่ะ ก็มาแวะดูลูกๆ ก่อนค่อยไปนะคะ
ครับ เตรียมตัวจะได้ขึ้นรถกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าผู้ที่ไปก็เชิญนะครับ เนื่องจากรถก็มาฮอดแล้ว มาถึงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะได้หันไปทางบ้านหว่านละก่อนพี่น้อง ไปบ้านหว่านก่อน แล้วก็ออกไปทางบ่อแก้ว ดงไฟไปนี่นะครับ พี่น้องเฮาที่ไปนำนะครับ ก็เตรียมพร้อมเด้อนะครับ ผู้เพิ่นบ่ได้ไปนะครับ เพิ่นก็ให้ปัจจัยมาพี่น้องเอ้ย ไปช่วยได้อยู่ได้กินนะครับ เป็นจำนวนเงิน 500 บาทนะครับ คือคุณแม่อนง โพธิ์ดินนะครับ พร้อมครอบครัวเพิ่นก็ให้ 200 บาทนะครับ คุณแม่บัวสอน เจรันนะครับ พร้อมครอบครัวก็ 300 บาทนะครับ คุณณรงค์ศักดิ์ คนใจดีนะครับ พร้อมครอบครัวก็ 100 บาทนะครับ เพิ่นก็เอาปัจจัยไปซื้อแนวกินนะครับ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเฮานะครับ ทางผู้นำเพิ่นก็เตรียมความพร้อมอาหารการกินเยอะแยะพี่น้องเลยนะครับ ถ้าพี่น้องเฮาผู้ใดสิไปนะครับ คือด่วนเด้อนะครับ จะได้ชวนรถออกแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องเฮาสิไปนำเพิ่นก็เชิญนะครับ มีรถเยอะแยะพี่น้องเลย อาหารการกินก็เต็มเตรียมพร้อมเบิดนะครับ ตอนนี้เด้อนะครับ ผู้ใดจะไปใส่ไฟก็เชิญนะครับ แต่หยุดก็ใส่เสียง หยุดแล้วก็สวดสวดก็ที่นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ ดูเหมือนจะผอมลงนะคะ ใช่ไหม อะไรนะ ค่ะ นี่ดูแล้วเนาะ เหมือนจะผอมๆ แล้วค่ะ อุ๊ย โอ้โห แต่ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่สวนยางเนาะ ใครเอาพลั่วมาทำอะไรนะ พลั่วใครเนี่ย มาดูก่อนนะ พลั่วยายหรือเปล่า ค่ะ ประมาณนี้ ช่วงเช้าก็มาดูลูกๆ นะคะ ตอนเที่ยงก็แวะมาให้น้ำ ถ้านิดไม่มาก็ยายนะคะ ยายจะขี่รถไฟฟ้ามา มาดูแค่น้ำกับฟางนะคะ เพราะว่านิดไม่ให้เยอะ ให้เยอะแล้วมันนั่น ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับภารกิจวันนี้ที่คอกวัวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ เราเจอกันนะคะที่ลานปู่นะคะ วันนี้นิดกับทีมแม่บ้านก็จะไปช่วยนะคะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานก็ยังไม่คืบหน้านะคะ ยังไม่ครึ่งนะคะ การประดับผ้านะคะเนาะ ค่ะ แล้วเจอกันที่ลานปู่นะคะ สวัสดีค่ะ